ว้าว อัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ทำให้เกิด map ใหม่ขึ้น ซึ่ง map ใหม่เนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้าง และที่สำคัญนะฮะ อัปเดตใหม่นี้ทำให้มีกิจกรรมฟรี กิจกรรมแจก และที่สำคัญกิจกรรมใหม่อะไรที่กำลังจะมาในเดือนธันวาคมนี้ ไปจนถึงวันปีใหม่เลย ไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับ วันนี้ต้องขอบอกเลยว่ารีวิวเอฟเฟกต์สกินใหม่ทั้ง สี่ สกิน ซึ่งกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยหลังการอัปเดตในเร็วๆนี้ ก่อนที่จะไปชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ พี่พักต้องขอบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามกดข้ามเด็ดขาด เพราะข้อมูลมันเยอะจริงๆ
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม rov แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ซึ่งปกตินะฮะการอัปเดต patch ใหม่หรือว่าการอัปเดตอะไรที่เข้ามาใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นสกิน skill หรืออะไรต่างๆเนี่ยจะขึ้นตามภาพด้านบนที่เขียนกันว่า past หรือว่าที่แปลว่าอดีตอะทุกคน แต่ในอนาคตนะฮะหรือว่าปัจจุบันที่กำลังจะมีการอัปเดตจะเห็นตามภาพด้านล่างนะครับ ซึ่งการอัปเดตเนี่ยก็จะมาให้เรากดแบบว่าเลือกอัปเดตอันนี้อันนี้อันนี้คล้ายๆแนว Free Fire เราสามารถเลือกอัปเดตได้ว่าจะอัปเดตอะไรมาใหม่บ้าง เพราะการอัปเดตใหม่เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยโทรศัพท์ค้างได้นะฮะถ้าเราอัปเดตแบบเต็มเต็มที่อะทุกคน เพราะความจำมันเต็มมากบอกเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
นี่คือการอัปเดตใหม่ของ rov Thailand นะฮะที่ทำการประกาศ ซึ่งจะเป็นลูกแก้วของคริสต์มาสนั่นเอง นี่คือสกินใหม่คริสต์มาสที่มาด้วยกันเนี่ยก็จะมีน้องวิปแล้วก็ถัดไปก็น้องลูอี้แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยอีกหนึ่งสกินก็คือเป็นสกินลุงสุดโอดของเราก็คือน้องเรียวมาสกินนี้นั่นเองนะครับ ทั้งสามสกินเป็นสามสกิน Valor Pass ที่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยในวันที่หนึ่งนี้แล้วฤดูหนาวใกล้เข้ามาเรียบร้อยนี่คือ map ใหม่ที่กำลังจะอัปเดตมานั่นเอง พูดถึงการอัปเดตใหม่ให้เราดูที่มุมขวานี้นะฮะ Valor Pass ใหม่เข้ามาแล้ว ถึงตอนนี้นะฮะ Valor Pass ใหม่ก็เข้ามาในเซิร์ฟไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง Valor Pass นี่เนี่ยจะเข้ามาทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบเลเวลฟังไม่ผิดนะทุกคน เก้าสิบเลเวลนั่นเองนะครับ Valor Pass นี้เป็นซีซั่นที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่หนึ่ง สามสิบเอ็ด เออเออไม่ใช่หรือเปล่า ในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าเดือนมกราปีหน้านั่นเองนะครับ อย่างแรกนะฮะที่เลเวลที่หนึ่งขาดไปไม่ได้เลยก็คือสกินใหม่ของน้องลูอี้นั่นเองนะฮะนี่ก็ยังไม่ขึ้นขึ้นช้ามากเลยเน็ตมาเปิดไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้นะฮะดูไปพร้อมๆพี่ปักเพราะว่าพี่ปักก็เพิ่งเข้ามาดูนะฮะทุกคนแล้วที่เลเวลยี่สิบเนี่ยก็จะเป็นสกินใหม่ของน้องตัววิปนั่นเองนะครับนี่ซึ่งวิปเนี่ยมันจะมีชุดด้วยนี่คือชุดแรกนะทุกคนนี่นี่ชุดแรกเป็นชุด navy นั่นเองนะฮะ ซึ่งไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะพอถึงเลเวลสามสิบเนี่ยก็จะมี skin ให้เลือกทั้งหมดสี่ skin น่าจะเป็น skin ในระดับ heroic นะครับผมให้เราเลื่อนมาอีกอ๋อนี่มันเป็นท่า warp นะฮะสามสิบวันไม่ถาวรเด้อพอถัดออกมาเนี่ยในเลเวลที่สามสิบเก้าเนี่ยจะมีท่าเต้นประจำคริสต์มาสเลดี้นาตยาซึ่งเราจะต้องมี skin นาตยาก่อนนะฮะหรือว่าเป็น skin คริสต์มาสนั่นเองไม่นั้นมันจะเต้นท่านี้ไม่ได้นะครับในเลเวลที่สี่สิบเนี่ยมีทั้งท่าเต้นแล้วก็มีทั้งตัวไอ้เขาเรียกอะไรว่าตัวฮีโร่นะฮะให้เลือกไปเลยทั้งหมดสี่ตัวซึ่งส่วนใหญ่คนก็จะมีกันแล้วนะฮะเลเวลสี่สิบห้าก็น่าจะเป็นท่าเต้นของน้องรูอี้นั่นเองนะครับถัดมาเลเวลที่ห้าสิบคือ skin legend ที่เคยเอามาแจกแล้วก็เอามาใส่ในนี้แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นเราสามารถรับ skin ฟรีจาก Valor Pass ได้ด้วยนะครับ skin ฟรีเนี่ยอยู่ที่เลเวลห้าสิบก็จะมีสาม skin เหมือนซีซั่นที่แล้วนะฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็ดีกว่าไม่มีอะไรฟรีสำหรับคนที่เล่นสายฟรีนะฮะมาที่เลเวลหกสิบหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นเลเวลสุดท้ายก็จะเป็น skin ของน้องเรียวมะใส่ที่ทำไมเรียกว่าเลเวลสุดท้ายเพราะว่าหลังจากนี้ก็มันมีแต่ของเกลือเกลือยกเว้นท่าเต้นที่เลเวลแปดสิบทุกคนนี้ก็เป็นท่าเต้นของตัวเรียวมะ skin เมื่อตะกี้นะฮะแล้วก็เลเวลเก้าสิบก็ไม่รู้จัดเก้าสิบมาเพื่ออะไรแม่งโคตรจะเกลือเลย พอดูที่กรงล้อโชคชะตานะทุกคนจะเห็นนะฮะว่ามันไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยนอกจากตัวชุดของ skin ใหม่ Ember สำหรับตัววิปนั่นเองนะฮะแล้วก็สอง skin นี้เนี่ย skin ด้านขวาเนี่ยอืมถ้าจำไม่ผิดเป็น skin ของใครวะไอ้ที่มันตีปีกบินได้ออเซเนียลนะทุกคนเป็น skin ที่รู้สึกว่าขายหรือเปล่าแต่ขายในราคาถูกและคืนตังก็เรียกได้ฟรีนะฮะแล้วก็ skin เนี่ยเพิ่งแจกไปนะฮะสำหรับ skin ยิมนาสติกของตัวเยน่าทุกคนซึ่งหลายคนเนี่ยสงสัยใช่ไหมฮะหลังการอัปเดตเนี่ย map ใหม่มาแล้วพี่พักเอาข่าวสารอะไรมาบอกที่มันโดนใจกว่านี้ไหมซึ่งดูจากคลิปนี้ไปพร้อมๆพี่ปักเลยนะครับนี่คือ map ใหม่สำหรับคริสต์มาสในอดีตนั่นเองแต่ในอดีตมันมีความสัมพันธ์อะไรกับปัจจุบันซึ่งมันสัมพันธ์นะฮะสิ่งสัมพันธ์อย่างแรกนี่คือตุ๊กตา snowball ในอดีตแล้วมันสัมพันธ์มาถึงปัจจุบันที่มีตัวเอฟเฟกต์ skill ใหม่ที่เสกไอตัวทีมตรงข้ามหรือว่าฝ่ายเราเนี่ยเป็นได้นะฮะเป็น snowball และนี่คือคลิปนะฮะแต่เป็นคลิปอดีตแต่มันมีด่านนี้ด้วยที่เราแปลงร่างเป็นคองหรือว่าเป็นลิงป่าใช้ skill ใส่ศัตรูด้วยนะครับซึ่ง map ใหม่นี้เนี่ยกำลังจะเข้ามาในอนาคตในไม่ช้านี้นั่นเองนะครับซึ่งการอัปเดตใหม่นี้แน่นอนฮะมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปคือหน้าปกของตัวเกมนั่นเองนะฮะจะเป็นหน้าปกของตัว HarleyQuinn ก่อนเข้าเกมแบบนี้ซึ่งไม่มีเพียงแค่นั้นฮะสำหรับอะไรใหม่มาดูกิจกรรมใหม่นั่นเองซึ่งกิจกรรมนี้อาจจะเป็นกิจกรรมฟรีก็ได้จากเซิร์ฟไต้หวันนะฮะเผยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมตู้ล็อกเกอร์หรือว่าเป็นเซฟลับที่ให้เราทำภารกิจพี่พักก็ไม่เข้าใจนะฮะวิธีทำเนี่ยเป็นทำยังไงกันแน่แต่จากมุมขวาล่างเนี่ยเป็นภาษาจีนที่เขียนอยู่ใครที่แปลได้ก็แปลคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับแต่จากภาพถัดไปการีนาไต้หวันได้อธิบายไปประมาณว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมของการขโมยสมบัติหรือว่าเป็นตู้เซฟนั่นเองซึ่งให้เราเข้าไปขโมยแล้วมันก็จะได้ของฟรีมาตามภาพนี้นั่นเองนะครับซึ่งนี่คือ New Emoji ใหม่ทั้งสาม Emoji ซึ่งสำหรับเซิร์ฟจีนเขาบอกว่าอาจจะได้ฟรี อาจจะเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ฟรีและไม่ได้ฟรีบ้างนะครับ โดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักไม่ขอการันตีว่ามันฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า โดยฉะนั้นเซิร์ฟไทยเนี่ยเรามาดูการสุ่มตัว skin ใหม่ของตัวคาเฟนี่กันนะฮะว่ามันจะได้ฟรีหรือเปล่าเนี่ยพี่ปักไม่แน่ใจนะครับไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับอาโรดูดูหน้าพี่ปักดินี่หน้ายิ้มแย้มแบบนี้แน่นอนครับ พามาสู่ตัว accessory ใหม่ของน้องคาเฟนี่หรือว่า skin HarleyQuinn นั่นเองนะทุกคน นี่คือชุดเสริมแต่งของตัว skin HarleyQuinn นะฮะ ก็จะเป็นชุดที่ทำให้เราเห็นถึงหมวก แล้วก็แบบว่าเขาเรียกอะไรว่าเป็นชุดคริสต์มาสอ่ะทุกคนดูดิ นี่ทุกคนสงสัยใช่ไหมฮะว่ามันต่างจากเดิมยังไง พี่ปักเลยมีคลิปเสริมให้เราดูนั่นเองนะฮะเปิดมาด้วยคลิปการเปิดตัวของ skin ใหม่ HarleyQuinn นะฮะทุกคน ซึ่งนี่คือเอฟเฟกต์การเปิดตัวตามคลิปที่แล้วที่ได้บอกไป แต่วันนี้มีเอฟเฟกต์ skill ด้วยนะครับ ซึ่งพอเปิดตัวมานี่คือรูปปกติ พอน้องใส่ชุดก็จะเปลี่ยนใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทแล้วก็ใส่กางเกงเขาเรียกอะไรว่าหุ้มข้อ แล้วก็รองเท้าก็เปลี่ยนไปนะฮะ แล้วนี่คือหน้าต่างการเข้าสู่ตัวเกมนะฮะเวลาเลือกตัว skin นี้นั่นเองไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ นี่สำหรับเอฟเฟกต์ skill ใหม่ของน้องเป็นเอฟเฟกต์การ warp นั่นเองฮะ ถ้า warp เนี่ยเป็นการเอาเขาเรียกอะไรว่าค้อนไปทุบๆๆเหมือนตัวตุ่นออกมาทุกคน นี่นี่ก็เป็นท่า warp นะฮะ ให้เรามองดูหลาย ๆ ด้านมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เหมือนน้องโมโหอะทุกคน <laughs> น้องเลยทุบสะพังเลย แล้วนี่เหมือนจะเป็นท่าเดินนะฮะ ท่าเดินแบบไม่จับอาวุธด้วย เป็นลูกกระสุนคล้ายๆบอลอ่ะทุกคนใช่ไหมเป็นบอลอ่าตัวตลกอ่ะที่เขาโยนหู มันพูดว่าอะไรวะโอ้โหเฮียยอดเยี่ยมประมาณนั้นบ้าทุกคน <laughs> หยอกนะขออภัยในคำหยาบนะครับ เหมือนน้องจะมีเสียงพูดด้วยนะฮะเมื่อตะกี้เนี่ย แล้วมาดูที่โอ้โหเอฟเฟกต์ skill ที่หนึ่งเฮ้ยมันเหมือนลายมาคอสอ่ะทุกคนที่พุ่งออกมาทุกคน แล้วมันยิงไปยังไงอ่ะยิงดินี่เป็นเอฟเฟกต์ยิงนะทุกคนดูดิดูโอ้โห เหมือนมันพ่นไฟออกไปอ่ะทุกคนเหมือน <laughs> ไม่เหมือนเอฟเฟกต์ skill เก่าเอฟเฟกต์ skill โบราณเลยที่มันเหมือนเลเซอร์นะฮะแต่อันนี้มันเหมือนพ่นไฟหรือว่าน้องถือไอ้นู้หรือเปล่า น้องถือไอ้บั้งไฟอ่ะไอ้ตัวระเบิดอ่ะทุกคน โอ้โหเสียงน้องพูดไปตลอดเลยแล้วโคตรจะเท่เลยทุกคน <laughs> และเอฟเฟกต์ skill ที่สองล่ะครับ นี่ปรากฏอุ้ยมันมีอีโมจิหรือว่ามีอะไรเด้งขึ้นมาด้วยพี่พักรู้สึกว่าสวยนะครับ เพราะว่ามันอ๋อมันเป็นอีโมจิของหน้าฮีโร่สองตัวนะฮะด้านขวามือของน้องเนี่ยจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์ซ้ายมือก็จะเป็นตัวเขาเรียกอะไรเฮ้ยเฮ้ย skill พอมันพุ่งไปมันมีตราสัญลักษณ์ด้วยมันเขียนว่าอะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าเมื่อกี้อีโมจิอีกหนึ่งตัวคือแบทแมนนะครับเฮ้ยดูดูเห็นป่ะแบทแมนกับโจ๊กเกอร์นั่นเองนะฮะนี่คือ ulti นะฮะพอยิงออกไปมันจะมีอ๋อมันจะมีเป้าของแบทแมนล้อมมาทุกคนสังเกตดูดีๆมันเหมือนเป็นอ่าเขาเรียกอะไรคล้ายๆโบลิ่งอะทุกคนดูดิ <laughs> โคตรหาเลย โอ้ยมีเสียงฮู้ฮู้อะไรด้วยนะฮะ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะสำหรับเซิร์ฟไทยเนี่ยได้ทำการประกาศว่าเมื่อฮีโร่ RoV ต่างพากันตื่นเต้นกับการปรากฏตัวของสาวแสบ HarleyQuinn ต่างมาแต่งหน้ากันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่น่าสนใจนะฮะภาพด้านล่างให้เราสังเกตภาพด้านบนนะฮะ <laughs> มันหาตรงไหนมันหาตรง Dark Slayer มาใส่วิกผมแล้วก็ดูแต่งหน้าให้น้องนี่คนน่าเกลียดและมุมขวาล่างนั่นคือวิปเออไม่ใช่ <laughs> นั่นคือตัวไอไอเขาเรียกอะไรวะจำชื่อไม่ได้ฮีโร่ชื่ออะไรวะใครใครจำได้ในคอมเมนต์มาหน่อยลืมแล้วแล้วมึงดูแต่งด้วยเนาะ <laughs> โคตรฮาเลยทุกคนแน่นอนฮะไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะสำหรับกิจกรรมใหม่สำหรับเซิร์ฟไต้หวันได้ประกาศมาแล้วถ้าเราตามดูตามมุมซ้ายก่อนนะฮะจากซ้ายไปขวานั่นเองด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาแล้วเป็นกิจกรรมในการรับสกินใหม่อารัมถัดมาเนี่ยจะเป็น HarleyQuinn ในวันที่เจ็ดเดือนสิบสองหรือว่าการอัปเดตใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งมุมบนเนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตาตัวตุ่นนะฮะที่เสกให้ศัตรูหรือว่าฝ่ายเดียวกันกลายเป็นตัวตุ่นได้ด้วยแล้วไม่มีเพียงแค่นั้นฮะจากวันที่สามสิบในเดือนสิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบเก้าเดือนสิบสองซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับเซิร์ฟไทยนะฮะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาในรูปแบบของล็อกเกอร์หรือว่าเป็นตู้เซฟให้เราปลดล็อกหรือว่าเข้าไปแฮ็กหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่พี่บอกว่าตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะกิจกรรมฟรีมีอะไรบ้างแน่นอนฮะในวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองนี้หรือว่าเดือนนี้จะไปจนถึงวันที่หนึ่งเดือนสามปีหน้าเลยจะเป็นกิจกรรมในการปลดล็อกสกินใหม่ของตัวเบลดัมหรือว่าสกิน เอ็กมัดนั่นเองนะฮะตามภาพด้านล่างเราจะเห็นนะฮะว่ามีโอกาสที่จะแจกฟรีอย่างแน่นอนถัดไปเนี่ย We Want You หรือว่าพวกเราต้องการคุณเป็นสกินใหม่สำหรับน้อง HarleyQuinn มีโอกาสที่จะเข้าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสองจนถึงวันที่สามเดือนหนึ่งปีหน้าเลยนะฮะเป็นสกินในระดับการสุ่มนะทุกคนฟังไม่ผิดครับ HarleyQuinn เนี่ยมาในรูปแบบสุ่มนะฮะซึ่งเราสามารถสุ่มฟรีได้ด้วยไปดูจากคลิปเมื่อวานกันแล้วกันไม่บุกพูดซ้ำนะครับแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมจะเป็นสิบวันในการ sign in หรือว่าการล็อกอินนั่นเองนะฮะซึ่งการล็อกอินเนี่ยการล็อกอินเป็นการล็อกอินของการขึ้นปีใหม่นะฮะมีโอกาสที่จะแจกฮีโร่ฟรีอะไรฟรีๆแบบเยอะๆแน่นอนนะส่วนใหญ่ล็อกอินเนี่ยจะมีอะไรฟรีๆนะครับนี่แหละของฟรีที่พี่ปักฝากมาบอกโดยฉะนั้นเนี่ยไปบอกเพื่อนต่อกันด้วยนะครับซึ่งการีนาไต้หวันเองเนี่ยก็ได้ทำการยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะทำการอัปเดตอะไรมาใหม่ๆแล้วมีของฟรีมาอย่างแน่นอนในความหมายนี้เนี่ยพี่ปักแค่แปลมานะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟไทยเนี่ยมาฟรีด้วยไม่รู้นะฮะไม่รู้ว่าฟรีด้วยหรือเปล่าแต่เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมีฟรีเซิร์ฟเวียดนามก็ฟรีไทยแม่งก็ต้องฟรีตามนะนะเชื่อกูสิวะ นี่คือรูปภาพสกินใหม่ของเอนโซหรือว่าสกินในระดับ heroic หรือว่า limited สีเขียวหรือเปล่านะครับซึ่งเป็นสกินในคล้ายๆเราแบบปีนเขาอะไรแบบนั้นแต่ปีนเขาก็ถือสมุดขึ้นไปด้วยอ่ะหรือว่าสมุดเนี่ยดูภูมิอากาศได้ <laughs> เปิดมาที่เอฟเฟกต์ skill สำหรับน้องเฮนโซนะฮะ จะเห็นนะฮะทั้งศัตรูแล้วก็ทีมเราเนี่ยจะเป็นเฮนโซ นี่คือท่า warp นะฮะ เออไม่ใช่ท่า warp ดิเป็นการพุ่งนะทุกคนนี่ แล้วก็เป็นท่าตี ซึ่งต้องขอบอกอย่างชัดเจนเลยนะฮะว่าไม่มีเอฟเฟกต์ skill แต่อย่างใด นั่นแสดงว่ามีโอกาสที่จะแจก skin นี้นะฮะ อาจจะแจกในช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วง ปีใหม่หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น skin ของตัวคริสต์มาสหรือเปล่านะฮะ เพราะมันใส่ชุดโค้ทอะคล้ายๆชุดกันหนาวอะไรแบบนี้ทุกคน ต้องขอบอกอีกครั้งนะฮะว่าพี่เองเนี่ยไม่เคยเล่นเอนโซ แต่พี่ปักรู้สึกว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะฮะ ถ้าใครเคยเล่นเนี่ยก็ช่วยยืนยันกันใต้คลิปได้นะฮะว่ามันไม่มีจริงๆครับพี่ปักไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะสำหรับ skin ใหม่เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่ง skin ที่กำลังจะมา นี่คือ skin สำหรับน้องตัวเตี่ยวเซียนนั่นเองนะครับ ซึ่งรูป skin เนี่ยก็จะอยู่มุมขวานะฮะ จะเป็น skin สำหรับพยาบาลนะฮะ ซึ่งพี่ปักไปหาข้อมูลมาเนี่ยมันบอกว่าอยู่ในระดับ S บวกไม่ Legend ก็น่าจะเป็น Ultimate แล้วว่าทุกคน แล้วมาดูเอฟเฟกต์ของ skin ใหม่สำหรับ skin ของตัวสานิดเออไม่ใช่ <laughs> เซลฟิตตัวนี้กันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเปิดมาที่เอฟเฟกต์ skin ของการฟันนั่นเองนะฮะนี่พอฟันเนี่ยมันจะเหมือนเป็นรูปเคียวอ่ะทุกคนสังเกตดีๆดิจะเป็นเอฟเฟกต์ skill การฟันแบบแนวเขียวๆทุกคนนี่คือ skill พุ่งนะฮะเป็นอะไรที่สวยมากเหมือนหอกสว่านพุ่งไป ซึ่งถ้าเป็น slow เนี่ยก็ตามนี้นะฮะ นี่เป็น skill ที่สองนะทุกคนแทงจิ๊บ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 นะฮะทุกคนนี่นี่เอฟเฟกต์ skill สวยมากนะฮะน้องน่าจะมาระดับสูง แล้วก็น้องเป็นเอฟเฟกต์เฮ้ย ulti มันพื้นแตกแล้วเป็นรูปอะไรทุกคน มันเป็นรูปเหมือนสัญลักษณ์ของเออของตัวละครอ่ะทุกคนใช่ไหมแล้วก็นี่โอ้โหพอตีถูกศัตรูมันจะเหมือนติด stack อะไรที่ศัตรูด้วยทุกคน และมันเป็น skin คู่ด้วยนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์คู่ของ skin ไหนไม่ได้ ยกเว้นผีตาโขนนะทุกคน ล้อเล่นนะครับ ไม่ใช่ผีตะโกน แต่เป็น skin คู่ของ skin ใหม่ฮายาเตะนะฮะ เปิดมาเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าวงเวทของฮายาเตะเนี่ยกว้างแล้วก็เป็นสีเขียวๆ stack บนหัวศัตรูเนี่ยเราดูนะฮะนี่คือเอฟเฟกต์ skill สีเขียวนั่นเองนะฮะซึ่งจะเป็น skin คู่ระหว่างพี่น้องพ่อมดหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีคนเคยเล่าให้พี่ปักฟังในคอมเมนต์นะเฮ้ย ถ้า warp มันเป็น warp อะไรนี่ skill พุ่ง มันส่วนใหญ่มันจะเป็นสีเขียวๆนะฮะเราก็ ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะว่ามันเป็นท่า warp ของอะไรแต่ว่าพี่ปักถูกใจอ่ะ ulti อ่ะเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้อ่ะถ้าใครรู้ประวัติของสอง skin นี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะเอฟเฟกต์ skin และเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยก็สวยมากสำหรับพี่ปักพี่ปักถูกใจมากเลยครับ นี่นี่พุ่งไปแล้วก็ยิง และปัจจุบันเนี่ยทั้งน้องเซฟิสแล้วก็น้องฮายาเตะเล่นได้โดยเฉพาะเซฟิสเนี่ยเอามาลง rank กันเยอะมากเพราะมันถึกแล้วแรงนะฮะ ต้องขอบอกเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยไม่มีกิจกรรมอะไรมาใหม่ในวันนี้เลย แต่กิจกรรมในอนาคตกำลังจะมาทั้งของฟรีอะไรต่างๆ พี่ปักได้สรุปไปแล้ว อะไรที่ผิดพลาดขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบใจเนี่ยกดไลค์และก็แชร์ให้คนดูเพิ่มเยอะๆกันด้วยนะครับ อนุมัติได้แชร์ไปที่ต่างๆได้ แต่ให้เครดิต Kilopond ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับอ๋อตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับไปแล้ว